ครับนะครับ ต่อไปเป็นการหาค่าความจริงของประพจน์นะครับ ตัวอย่างที่ 1 โจทย์บอกว่า P เป็นเท็จนะครับ Q เป็นจริง และ R เป็นจริงนะครับ มาดูข้อแรกกันเลย เราก็ใส่ค่าลงไปนะครับ ข้อ 1 R เป็นจริงนะครับ ใส่จริงลงไป หรือ Q นะครับ ก็หรือจริง ใส่วงเล็บเปิดปิดไว้ แล้ว P นะครับ เป็นเท็จ แล้ว Q เป็นจริงนะครับ คราวนี้มาดูก้อนนี้ก่อน ตัวเชื่อมคือหรือนะครับ หรือคือจริงหรือจริงก็จะได้จริงนะครับ ต่อไปถ้าแล้วนะครับ ถ้าแล้วจะมีเคสเดียวที่เป็นเท็จก็คือหน้าจริงหลังเท็จนะครับ ถึงจะกลายเป็นเท็จ ที่เหลือเป็นจริงหมดเลย เพราะนั้นก้อนนี้ออกมาก็เลยเป็นจริงนะครับ หลังจากนั้นเอามาเชื่อมกัน ถ้าแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นจริงแล้วจริงก็เลยตอบจริงนะครับ ต่อไปข้อที่ 2 R นะครับ คือจริง และนิเสธ T นะครับ นิเสธ Q ให้มาแล้วคือ T ต่อไปนะครับใส่วงเล็บเปิดปิดไว้ก่อน เอาไปกับหรือ นิเสธ P นะครับ นิเสธกับ P เป็น F ก็มาคิดต่อนะครับ ตรงนี้เป็นจริง และนิเสธของจริงก็จะกลายเป็นเท็จนะครับ หรือนิเสธของเท็จก็จะกลายเป็นจริงนะครับ เพราะนั้นก้อนนี้ก้อนหน้า ตัวเชื่อมของและนะครับ หน้าจริงหลังเท็จจะได้เท็จนะครับ หรือจริง เท็จหรือจริงนะครับ ก็จะกลายเป็นจริง ข้อนี้ก็เลยตอบจริงนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 นะครับ ตัวอย่างที่ 2 โจทย์บอกว่าทั้งก้อนนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ แบบนี้เราจะมาแกะก่อนนะครับ ขั้นแรกเราจะมาทำการแกะก้อนนี้ก่อน h แล้ววงเล็บเปิด p หรือ q นะครับ โจทย์บอกว่ามีความจริงเป็นเท็จใส่ f ไว้ตรงนี้นะครับ ตัวเชื่อมของถ้าแล้วเป็นเท็จได้อยู่เคสเดียวนะครับ ก็คือหน้าจริงหลังเท็จ เพราะนั้นตัวหน้าก็เลยเป็นจริงนะครับ และตัวหลังตั้งให้ตรงกับตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นเท็จ เนื่องจากตัวเชื่อมคือหรือนะครับ หรือเป็นเท็จเป็นได้เคสเดียวก็คือต้องเป็น f กับ f นะครับ สรุปก่อนเพราะฉะนั้น p เป็น f นะครับ Q ก็เป็น f ด้วย ส่วน h เป็นจริงนะครับ เราก็จะเอาค่าความจริงทั้งหมดนี้ใส่เข้าไปในก้อนนี้ ก้อนแรกนะครับ นิเสธ h h เป็นจริงนะครับ นิเสธก็จะกลายเป็นเท็จ แล้ว Q นะครับ Q คือ f แล้วไปเชื่อมกับ F อีกนะครับ ตัวเชื่อมก้อนนี้ F แล้ว F ก็จะกลายเป็นจริงนะครับ แล้วข้างหลังคือ F นะครับ หน้าจริงหลังเท็จ ก็เลยตอบเท็จนะครับ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดกันนะครับ ข้อที่ 1 โจทย์บอกว่าทั้งก้อนนี้นะครับ มีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับครูใช้ตรงนี้เป็น F เนื่องจาก F นะครับ ของตัวหรือนะครับ มีกรณีเดียวก็คือ F กับ F นะครับ ต่อไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นตัวเชื่อมถ้าแล้วนะครับ ถ้าแล้วเป็น F เป็นได้กรณีเดียวนะครับ คือหน้าจริงหลังเท็จ อะไรเสร็จแล้วก็ขีดไว้ก่อนนะครับ ขีดไว้ก่อน ต่อไปก้อนนี้นะครับ เนื่องจากว่าเรามีนิเสธคุมอยู่ทั้งก้อนนะครับ นิเสธของ F ก็จะกลายเป็นจริงนะครับ ต่อไปตัวเชื่อม ต่อไปก็ข้างในก็คือและนะครับ และตรงนี้เป็นจริง เพราะนั้นจริงมีอยู่เคสเดียวนะครับ ก็คือหน้าจริงหลังจริงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมาสรุปว่า P คือก้อนนี้นะครับ P ก็เป็นจริง ต่อไป Q นะครับ Q ก้อนนี้ Q ก็เป็นจริงด้วยนะครับ ต่อไป R R คือก้อนนี้นะครับ R ก็เป็นจริง และ H นะครับ H ก็เป็นเท็จ ต่อไปนะครับ ข้อที่ 2 ข้อ 2 โจทย์บอกว่า P หรือ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ และ Q ก็ต่อเมื่อ R นะครับ มีค่าความจริงเป็นจริง เราจะมาแกะก่อนนะครับ ปรากฏว่าก้อนนี้นะครับ ก้อนด้านหลัง เนื่องจากว่าก็ต่อเมื่อนะครับ ออกมาเป็นจริง มันมี2เคสนะครับ มันมีทั้งจริงกับจริงนะครับ หรือเท็จกับเท็จ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ทำนะครับ เราจะมาทำเคสนี้ก่อน เนื่องจากเคสนี้นะครับ เป็นตัวเชื่อมของหรือนะครับ หรือเป็น F เป็นได้เคสเดียวนะครับ ก็คือ F หรือ F เพราะฉะนั้นตอนนี้ P หลุดมานะครับ P ต้องเป็น F และ Q ก็ต้องเป็น F ด้วยนะครับ หลังจากนั้นครูจะ Q ก้อนนี้นะครับ ไปช่วย Q ก้อนนี้แสดงว่า Q ตรงนี้ต้องเป็น F นะครับ F ก็ต่อเมื่อใครถึงจะกลายเป็นจริงนะครับ เพราะนั้น F ก็ต้องเป็น F นะครับ ถึงจะกลายเป็นจริง เพราะฉะนั้นก็เลยสรุปว่า R ก็เลยต้องเป็น F ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเอาตัวเชื่อมทั้งหมดนี้นะครับ มาใส่ในจุดที่โจทย์ถามนะครับ โจทย์ถามว่า P และ Q ก็ต่อเมื่อนะครับ R และนิเสธ H นะครับ กูก็เริ่มใส่เลย P รู้แล้วคือ F นะครับ และ Q ก็รู้นะครับคือ F ก็ต่อเมื่อวงเล็บเปิดนะครับ R คือ F และนิเสธ H นะครับ นิเสธ H เนื่องจากว่าก้อนนี้ไม่มี H นะครับ ก็ใส่คาไว้ก่อน เราก็เริ่มดูนะครับ ก้อนด้านหน้า F และ F ได้ F นะครับ ก็ต่อเมื่อ ก้อนนี้นะครับ F และอะไรก็ไม่รู้นะครับ เนื่องจากว่า F และนะครับ ไม่ว่าจะเจอใครก็ตาม เจอจริง หรือเจอเท็จนะครับ F และจริง หรือ F และ F ผลลัพธ์ออกมาก็จะกลายเป็น F นะครับ เพราะนั้นก้อนนี้ก็จะกลายเป็น F นะครับ ต่อไป F ก็ต่อเมื่อ F นะครับ การมองก็ต่อเมื่อก็มองเหมือนการคูณนะครับ ลบคูณลบได้บวก ก็เลยตอบจริงนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 นะครับ ข้อ 3 โจทย์บอกว่า P และ Q นะครับ มีค่าความจริงเป็นจริง ต่อไปนะครับ R และ H และ R นะครับ แล้ว Q มีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ แบบนี้เราสังเกตว่าก้อนด้านหน้านะครับ เป็นจริง เชื่อมด้วยหรือมีอยู่ 3 กรณีนะครับ แต่ก้อนด้านหลัง เชื่อมด้วยถ้าแล้วนะครับ เป็น F เป็นได้กรณีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มการทำจากก้อนนี้ก่อน แสดงว่าเป็น F ก็คือก้อนหน้าเป็นจริงนะครับ และก้อนหลังเป็นเท็จนะครับ แสดงว่า Q หลุดมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นตัวเชื่อมต่อไปคือตัวเชื่อมและนะครับ และเป็นจริงได้ แสดงว่ามีกรณีเดียวนะครับ คือหน้าจริงหลังจริงนะครับ แสดงว่า h ของเราก็เป็นจริง r ของเราก็เป็นจริงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอา q ก้อนนี้นะครับ q ที่เป็นเท็จนะครับ ไปช่วย q ก้อนนี้ เพราะฉะนั้น q ก้อนนี้ก็ต้องเป็นเท็จนะครับ คราวนี้ก็มาดูว่าเท็จหรือใคร ผลลัพธ์ถึงจะออกมาเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็ต้องเป็นจริงนะครับ ก็เลยสรุปว่า P ก็นั้นเป็นจริงนะครับงั้นสรุปโจทย์ถาม P Q R แล้วก็ H นะครับ P เป็นจริง Q นะครับ Q เป็นเท็จ ส่วนตัว R นั้นเป็นจริงนะครับ แล้ว H ก็เป็นจริงนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อ 4 จะบอกว่า P มีค่าความจริงเป็นจริงนะครับ แบบนี้ให้มาแต่ P ตัวเดียวนะครับ โจทย์ถามทั้งก้อนนี้ได้ใคร เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแกะกันนะครับ แบบนี้รู้อะไรใส่ไปก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็น นิเสธ P นะครับ นิเสธ P ก็คือเท็จ และ Q นะครับ เอาไปเชื่อมกับ R หรือ P เป็นจริงนะครับ คราวนี้ก็ดูก่อนว่าก้อนนี้ ก้อนด้านหน้านี้นะครับ F และ Q เราไม่รู้ Q ข้อนี้คือใครนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นจริงหรือเท็จ เราก็จะไปดูคู่แรกก่อนนะครับ ถ้าคู่แรกคือ F หรือจริง F และจริงนะครับ ผลลัพธ์คู่นี้ก็จะตอบ F นะครับ หรือเคสที่ 2 F และ F นะครับ แบบนี้ก็ตอบ F เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก้อนหน้านี้ก็เลยได้ F นะครับ ต่อไปก้อนด้านหลังนะครับ ก้อนด้านหลังก้อนนี้เรารู้แต่ค่า t นะครับ t หรือใครนะครับ เราก็ดูว่าข้างในนี้อาจจะเป็นได้ทั้งจริงนะครับ หรืออาจจะเป็นเท็จ ปรากฏว่าไม่ว่าจะเป็น t หรือ t นะครับ หรือ f หรือ t ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะกลายเป็น t ทั้งคู่นะครับ แสดงว่าก้อนนี้ทั้งก้อนได้ t นะครับ ต่อไปตัวเชื่อมถ้าแล้วนะครับ ถ้าขึ้นต้นด้วย f ลงท้ายด้วยจริง ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะกลายเป็นจริงนะครับ ครับ ต่อไปเป็นหัวข้อเพิ่มเติมนะครับ เป็นแนวโจทย์ค่อนข้าง advance ขึ้นนะครับ ข้อ 1 จริงและ P ได้ใครนะครับ แบบนี้คุณจะลองให้ P เป็นจริงก่อนนะครับ อย่างนี้ก็จะกลายเป็นจริงและจริง ผลลัพธ์ออกมาก็จะกลายเป็นจริงนะครับ ถ้า P เป็นเท็จ ก็คือจริงและเท็จนะครับ แบบนี้ผลลัพธ์ออกมาก็จะกลายเป็นเท็จ สังเกตดูว่า ถ้าใส่จริงนะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็จะกลายเป็นจริง ถ้าใส่เท็จ ผลลัพธ์ก็จะกลายเป็นเท็จนะครับ แบบนี้คำตอบที่ได้ p ตัวนี้ก็จะขึ้นอยู่กับตัว p นี้นะครับ อันนี้ก็เลยตอบ p ต่อไปข้อที่ 2 นะครับ ข้อ 2 เนื่องจากตัวเชื่อมเป็นและนะครับ ตัวเชื่อมเป็นและ ถ้ามีเท็จ1กรณีนะครับ แบบนี้ก็เลยตอบเท็จเลย ต่อไปข้อที่ 3 นะครับ p และ p ก็จะตอบ p นะครับ ต่อไปข้อที่ 4 นิเสธ p และ p นะครับ สังเกตดูว่า 2 ตัวนี้เป็นตัวตรงข้ามกันนะครับ ถ้าก้อนหน้าเป็น p ก้อนหลังจะกลายเป็นเท็จนะครับ ถ้าก้อนหลังเป็น f ถ้าก้อนหน้าเป็น f นะครับ ก้อนหลังก็จะกลายเป็น t แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเคสไหนก็ตามนะครับ ออกมาเป็นเท็จทั้ง2กรณี ต่อไปนะครับ ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 เนื่องจากตัวเชื่อมเป็นหรือนะครับ หรือถ้าเป็นจริง 1 กรณีนะครับ ก็จะตอบจริงทันที ต่อไปนะครับ ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 เป็น F หรือ P นะครับ P ตัวนี้ไม่รู้เป็นใคร ถ้า P เป็นจริงนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก้อนนี้ก็จะกลายเป็นจริง แต่ถ้า P ตัวนี้นะครับเป็น F ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะกลายเป็น F นะครับ อย่างนี้ก็สังเกตดูว่าถ้าใส่จริง ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะกลายเป็นจริง ถ้าใส่เท็จ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะกลายเป็นเท็จนะครับ แบบนี้ก็จะขึ้นอยู่กับตัว P ตัวนี้นะครับ ก็เลยตอบ P ต่อไปข้อ 8 นะครับ ข้อ 8 สังเกตดู ตัวเชื่อมคือหรือนะครับ ก้อนนี้และก้อนนี้เป็นตัวตรงข้ามกันนะครับ ถ้าสังเกตดูนิเสธ P กับ P จะเป็นตัวตรงข้ามกัน ถ้าก้อนหน้าจริง ก้อนหลังจะเป็นเท็จนะครับ และถ้าก้อนหน้าเท็จ ข้างหลังจะเป็นจริงนะครับ กรณีของหรือ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงก็ตอบจริงนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบจริง ต่อไป F และ P นะครับ ตัวเชื่อมของถ้าแล้วนะครับ ก็จะมาดูกันก่อน ตัวเชื่อมของถ้าแล้วนะครับ เราจะไปเริ่มใส่ใจตอนที่หน้าจริงหลังเท็จนะครับ ถึงจะกลายเป็นเท็จ มีอยู่กรณีเดียวนะครับ เพราะนั้นก้อนนี้เราขึ้นด้วยหน้าเท็จนะครับ เนื่องจากหน้าเท็จข้างหลังเป็นใครก็ได้ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะกลายเป็นจริงนะครับ ต่อไปข้อ 10 ข้อ 10 แบบนี้ P ไม่รู้เป็นใครนะครับ ก็จะมี2กรณีคือ จริงแล้วจริงนะครับ กับจริงแล้วเท็จนะครับ แล้วก็มาดูก่อน จริงแล้วจริงจะได้จริงนะครับ แต่ถ้าจริงแล้วเท็จจะได้เท็จ คราวนี้สังเกตดูว่าคำตอบที่ได้นะครับ จะเหมือนสิ่งที่แทนลงไปเลย แทน f ได้ f แทนจริงได้จริงนะครับ แบบนี้ก็เลยตอบ p นะครับ ต่อไปข้อที่ 11 นะครับ 11 2 ตัวนี้เป็นตัวเดียวกันนะครับ ถ้าหน้าเป็นจริง หลังก็เป็นจริง หรือถ้าหน้าเป็นเท็จ หลังก็จะกลายเป็นเท็จนะครับ บวกคูณบวกได้บวก ลบคูณลบก็ได้บวกนะครับ แบบนี้ก็เลยตอบจริงทุกกรณี ต่อไปเป็นข้อ 12 นะครับ 2 ตัวนี้สังเกตว่ามันจะเป็นตัวตรงข้ามกันนะครับ ถ้าข้างหน้าเป็นจริง ข้างหลังก็จะกลายเป็นเท็จ ถ้าข้างหน้าเป็นเท็จ ข้างหลังก็จะกลายเป็นจริงนะครับ แบบนี้ บวกคูณลบ หรือลบคูณบวกก็จะกลายเป็นลบนะครับ แบบนี้ก็เลยตอบเท็จทุกกรณี จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ